ต้อนรับทุกคนสู่ OVERHEAD ครับ และนี่คือการเดินทางที่เต็มไปด้วยฝุ่นละออง เอาละกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่โอไปป้วนเปี้ยนแถวแถววงการพากย์หนังมาอยู่ ไปทัวร์จีนมาซีรีส์จีน ก็วันนี้พอมีเวลานิดหน่อยนะครับ ก็เลยมาสักหน่อยแล้วกัน A dusty trip จำได้ว่าพี่โอมีอาวุธระดับปีศาจอยู่ จากตอนนู้น ณตอนนู้นพี่โอมีอาวุธระดับปีศาจอยู่อันหนึ่งเอาล่ะ พี่จะไปคนเดียวด้วยอ่ารอบนี้ขอไปคนเดียว ไปเดียวนี่แหละครับ อยากจะใส่เดียวกับพวกซอมบี้เหลือเกิน มา The Desert ใครที่ชอบนะครับก็ไลค์แชร์ Subscribe ตามอัธยาศัยไม่บังคับแต่ประการใดทำด้วยใจบริสุทธิ์ล้วนๆ มา ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันมากๆ คิดถึงเหมือนกันนะครับสำหรับ Roblox นี่ก็เอาละ map นี้ super bug map แห่งการ bug นี่ดูเคลื่อนที่เออเดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึงก่อนหยิบขึ้นมาแล้ววางล้อบนรถ เดี๋ยวก่อนดิ แค่เดินยังลำบากเลยมาวางล้อบนรถเลยอ่ะอ่ะโอเค เดินได้ละ โอเค ไป ลุยปุ๊บ เอาล้อประกอบกันปุ๊บ เดี๋ยวก่อน พี่โอไม่แน่ใจว่าอาวุธระดับปีศาจพี่โอยังอยู่ป่ะนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย มันจะอยู่ในกระเป๋าสะพายนะครับ สัมภาระ ก็ลองดู เอ้า เดี๋ยว วางผิด โอเค ไป ลุย ลุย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 อันนี้อะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นกระโปรงหน้า ปิดกระโปรงก่อนแล้วเปิดกระโปรงไว้ ที่ปิดกระโปรงแล้วเปิดกระโปรงด้วย อันนี้ฝากระโปรงหลังไป ลุยปุ๊บ เอ่อมีอะไรเอาเครื่องก่อนแล้วกันอ่ะเครื่องเอ้ยมีปืนให้ด้วยเว้ย รอบนี้มีปืนให้ด้วย เปิดมาก็คว้าปืนเลย เดี๋ยวก่อนใจเย็นสาว เอาหม้อน้ำก่อน เอาหมอน้ำก่อนหมอน้ำปึ๊บอ่ะกดเพื่อวางปึ๊บ โอเค ลุย แล้วก็นี่ก็กันชนซัดกันชนซะหน่อยไปโอเค ประกอบอย่างรวดเร็ว ยังคล่องเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน จริงๆก็เล่นมาหลายรอบนะครับ แล้วก็เพิ่งทำ quest ได้อาวุธ ก่อนหน้าที่จะไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นสักพักเนี่ยก็คือทำ quest ได้อาวุธเอ่อค้อนสายฟ้า แต่ก็ไม่รู้นะ ว่ามันจะช่วยในในการเล่นครั้งนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่าพี่โอมั่นใจว่าศัตรูมันน่าจะโหดขึ้น โหดหินถึกเถื่อนมากขึ้น โอเคปึ๊บแล้วก็เอาประตูไม่ใส่เลยว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ใส่ตัวใส่ตัวล้อเหลือข้างนึงไม่ใส่อ่ะกดวางปุ๊บ ไม่ชอบสีรถนี้เลยตายเหอะฟึบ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 กดเพื่อวางโอเค เดี๋ยวไปประกอบล้อให้หมดกันดีกว่าโอ้วิ่งจนเหนื่อยแล้วพลังงานหมดไม่ไหวฟึบอ่ะเอาล้อให้หมดก่อนแล้วกันไหนๆก็ไหนๆโป๊ะเชะเรียบร้อยล้อล้อครบละปิดประตูก่อนโอเค ปึ๊บดีมาก เอ่อยังมีไฟหน้าอีกนี่ว่ะอีกข้างหนึ่งใช่ไหม ประกอบอย่างรวดเร็วครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา จัดไป ฮึบไฟหน้า โชเช เดี๋ยวลองทำเป็นซีรีส์ถ้ามันนานเกินไปก็จะทำเป็นซีรีส์แล้วกันนะเพราะพี่โอว่ารอบนี้พี่โอน่าจะตายยากอยู่ เนื่องจากว่าไอ้นี่อะไรวะเนี่ยอ๋อวิทยุเฮ้ยเดี๋ยวนะเอาไงดีวะเดี๋ยวปึ๊บปึ๊บเอาโอเคเอางี้ดีกว่าปึ๊บเติมน้ำมันก่อน ฟึบเก้าลิตรเหมือนเดิมป่าวะ น่าจะเก้าลิตรเหมือนเดิมเลยมั้ง อุ้ยแต่รถสนิมขึ้นอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะต้องขัดให้ใหม่กริป ด้วยแว็กซี่ น้ำยาขัดสนิมรถครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง จริงๆถ้าพี่โอมีอาวุธแบบระดับปีศาจนี่พี่โอว่า ก็น่าจะ ไปได้ยาวๆโอเคเก้าลิตรเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เออเดี๋ยวก่อน เออมีปืนให้โอเคเห็นแล้วแล้วก็ขัดสีรถแป๊บนึง โอเค บุ๊บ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 ขัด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 เอาขัดอ่ะโอเค กว่าจะสะอาดต้องทิ้งตัวเซ็ตตัวสักระยะหนึ่งเอาปืนไว้เอาปืนไปเฮ้ย ปืนเอาไปแล้วแป๊บนึงวางเอาของที่ไว้วางให้หมด ที่จะเตรียมไปเอาวางไว้ ปึ๊บเอากล้วยไปด้วย เอากล้วยไปหนึ่งหนึ่งลูก เอาหุ้ยกล้วยหล่นโทษที ปัดโทกล้วยหล่น อ่ะโอเคหยิบกล้วยไป หนึ่งลูกนี่เติม ปึ๊บเรียบร้อยเติมวิตามินเอาละแค่นี้พอไหมเดี๋ยวดูก่อน เช็คอีกทีหนึ่งกันเหนียว ไม่มีแล้วนะ ก็มีปืนปืนเอาไปแล้วใช่ไหมปืนเอาไปแล้วโอเคไปได้ละมั้งแค่นี้ก็น่าจะพอละ เอาละพร้อมลุยกันดีกว่าไปกันแบบไวๆเดี๋ยวน้องๆจะเบื่อ ประกอบรถนานเกินใช่ว่าจะดีไปลุยดีกว่า สตาร์ทรถ นี่แหละออกรถ ออกรถด้วยใจมุ่งมั่นไปพร้อมจะลุยกันกับถนนที่ค่อนข้างจะยาวไกลเหลือเกิน เอาละครับรถคู่ใจ นี่สไตล์ลูกทุ่งมาแล้วครับ เอาละครับเหยียบไปหกสิบแล้วโอเค เฮ้ย สบายมากทะเลทรายตอนนี้ ทะเลทรายนี่คืออาณาเขตของข้า จะเจอตัวอะไรวะ เฮ้ยลืมเช็คเลยว่าในกระเป๋ายังมีสัมภาระเดิมอยู่เปล่า เกิดขวานหายไปทำไงดีวะเนี่ย งานจะงอกสิ เอาละ สามร้อยเมตรละ ไปเรื่อยๆยังไม่มีอะไรเลย อะไรเนี่ย ยังไม่มีบ้านคนเลยเหรอ โล่งๆอย่างนี้เลยเหรอ พูดเป็นเล่นนะจอจี้ ไม่ไรไปเรื่อยก่อน เอ้ยมีแง่งหินโผล่มากลางหนุนได้ไงเนี่ย เฮ้ยกรมทางหลวงนี่ต้องดูแลกันหน่อยนะถนนเส้นนี้ งบไม่ถึงหรือไงวะเนี่ย ไม่มีบ้านคนเลยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเอ้ยนั่นอะไรอ่ะเดี๋ยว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 อะไรวะ ป้าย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  Roblox เออไม่เคยเห็นกันนะมีงี้ด้วยเหรอ อะไรวะเนี่ย ยังไม่เจอบ้านคนสัก สักหลังเลยนะเนี่ยเอออะไรอ๋ออันนั้นเหมือนเครื่องบินตกเหรอ เครื่องบินตกไม่น่ามีอะไรเปล่า ไปสำรวจหน่อยดีกว่าแป๊บนึง ขอไปสำรวจหน่อยแป๊บนึง เอ้ยดึงก่อน ดูก่อนมีอะไรเปล่าวะ เครื่องบินตกเหรอ เรานั่งเครื่องบินได้ปะเนี่ย สวัสดีฮะมีใครรอดไหม ไม่มีใครรอดเลยเหรอ บึ๊บกระโดดดึงดึงดึงไม่มีใครรอดเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนขอเช็คก่อนสัมภาระเป็นไงบ้าง ครบไหมโอเคครบตุ้ยจัดว่าแจ๋วไปลุย อุ้ยอุ้ยตะวันตกดินแล้วตะวันตกดินตะวันตกดิน เดี๋ยวเปิดไฟหน้ารถก่อนนิดนึง เออโอเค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 ปุ๊บเข้าไปนั่งปุ๊บเปิดไฟหน้ารถซะหน่อยนึงปุ๊บสว่างสวัย ไฟเลเซอร์ไปลุยต่อ เอาละเข้าสู่พันเมตรครับ แล้วเวลามืดนี่มันสังเกตรอบข้างยากซะด้วยสิ มันจะมีบ้านคนไหมวันนี้ เอาละ ถ้าเกิดเจอเครื่องใหม่พี่โอจะเปลี่ยนนะครับอุ้ยอะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะมุนหัวป้าเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิอะไรเนี่ยอยู่ดีก็แดงเถือกเลยว่ะ ชิบเป่งละงานเข้า อะไรอะ เฮ้ยมีอะไรด้วยนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขับก่อนไม่รู้ตอนนี้ขับก่อนหนีก่อนตอนนี้ รีบหนีก่อนเลยอะไรวะ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ เราต้องรีบขับไปก่อนแล้วตอนนี้ อุ๊ยอะไรอะไรอะไร ไม่รู้อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ข้างหน้าอะไรอ่ะ shop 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 อะไรวะ shop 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 มีอะไร shop ข้างหลังมีอะไรปะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย ปึ๊บเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไม่มีแล้วปะวะ มีใครอยู่วะเนี่ย เป็น shop ร้างด้วยดิ shop ที่ไม่มีพนักงานอยู่เลย ตายแล้วอะไรวะเนี่ยแล้วแดงๆนี่คืออะไรอ่ะ ทำไมรถเราเหมือนช้าลงวะ อะไรรถติดสถานะด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะ ต้องรอเช้าใช่ไหม ต้องอุ๊ยนั่นไง โอ้ตรงนั้นก็มีว่ะเดี๋ยวนะ ถ้าลงไปตรงนี้อันตรายปะเนี่ย เดี๋ยวนะตรงนั้นมันมีอะไรมันมีปั๊มน้ำมันอยู่นะโอ้โห พ่อคุณเดี๋ยวอะไรเนี่ยเดี๋ยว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 ค่อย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 เล่นค่อยเล่นค่อยเล่นตามมาตามมา ตามมาตามมา เออตามมาตามมา ตามมาตามมาตามมาไปทิ้งไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บชนชน จิ๊บเป๋งมันมาว่ะ เดี๋ยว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 ไปจอดตรงนั้น หาที่จอดดีๆก่อน โอ้โหจังหวะจังหวะนรกมากอันนี้ โอเค ตรงนี้น่าจะพอได้มั้ง ให้มันยืนบ้าบอตรงนี้ก่อน โอ้โห มันยังมีอีกตัวว่ะเดี๋ยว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  อะไรวะเนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ยอย่าบอกว่าอยู่บนนะ อยู่บนว่ะ โอ้โหไอสองตัวนี้ โอ้โห คราวนี้ไม่ไหวว่ะ ไปงี้ดีกว่า โอ้โหน้ำมันลดลงไปแบบ ไม่น่าเลย ไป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  ไปดูก่อนมันหล่นยังวะ ไปข้างหน้าก็ได้วะโหอะไรวะเนี่ย จริงๆมันมีเชื้อเพลิงอยู่นะอยากได้อยู่นะ อ๋อมันอยู่นู่นอยู่นู่น โอเคโอเคโอเค ย้อนหน่อยย้อนหน่อย เอามันมาทิ้งไว้โอเค อย่างนี้ก็น่าจะโอเคมั้ง กด อาร์ ก่อนปุ๊บดับเครื่องแป๊บหนึ่ง เฮ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมาไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวแทงเลย แทงด้วยสอนทีนึง ปุ้ง อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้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 นี่นี่ นี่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 ว้ายนี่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  โอ้ย นี่นี่นี่ นี่กระโดดกระโดดดึง กระโดดดึง เฮ้ย อุ้ย อุ้ยตาย เออ จังหวะเว้ย ลุ้นจังหวะหน่อย เออ ถือท้ายโอเคอุ้ยเกือบตายทิ้ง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  ทิ้ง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 โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเค อย่างน้อยตรงนี้มันมีของที่ต้องใช้อ่ะ ก็โอเคนะ โอ้ยเกือบไปเกือบไปเกือบไป เออเอาน้ำมาใส่ไว้ก่อน เอาน้ำมันด้วย โอเค เกือบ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  อะไรวะเนี่ย โอเค แล้วก็ มีอะไรไหมตรงนี้ไม่มีอะไรมีบันไดล้วนๆ เดี๋ยวก่อนเติมพลังด้วยพริกหยวกก่อนแป๊บนึง เออมีกระสุนว่ะ กระสุนก็ถือว่าจำเป็นอยู่นะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เราไม่ได้ปิดฝาถังเหรอเนี่ย พระเจ้า พระเจ้าช่วยกล้วยทอดจอร์ดเดี๋ยวแป๊บนึง อะไร โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เติมน้ำมันก่อนแป๊บนึง โอเคจอดแป๊บนึง เฮ้ย ตกใจเลยอ่ะ มันไปแอบอยู่บนหลังคาว่ะทุกคน เฮ้ยตกใจหมดเลย วัยรุ่นตกใจ เติมน้ำมันก่อน อ่าเติมน้ำมันหรือเยี่ยวในปั๊มเนี่ยเสียงแบบนี้ หมดตูดปะโถ อ่ะเติมอีกทีนึงเติมอีกหน่อย ถึงว่าสาย ก็ได้อยู่นะ กลับมาเต็มเก้าอ่ะโอเค เดี๋ยวก่อน ปิดก่อนปึ๊บโอเคปึ๊บปิดยังไงวะเนี่ยบังคับยากยาก ปึ๊บอ่ะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปเติมนั้นอีกหน่อยนึง เพราะว่าเสียดายน้ำมันครับตอนนี้ โอเคหมุนวนหมุนวน โอเคจอดจอดนะจอดนะ ให้มันยืนชมดาวตรงนี้ก่อน ยืนชมชมนกชมไม้ก่อนตอนนี้เอากด E เฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย ตกใจ กด E เพื่อนั่ง ก็กด E แล้วนี่ไงกดนี่ก่อนเออ เอ้ยอะไรวะเนี่ย กดอ้าวไม่ดับเครื่อง อะไรวะ เอากดไม่ออก บั๊กอีกแล้วตู เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรวะ เดี๋ยวกดอะไรเนี่ย กดไม่ได้แล้วตอนนี้ อะไรอะบั๊กอีกแล้วอะไรวะ เอ้ยกด E E E เพื่อออก กดไม่ได้แล้วตอนนี้ หมุนได้อย่างเดียวนี้อ่ะหมุนนี่ได้อ่ะ กดอะไรอ่ะหยิบไอเทมหยิบทำไมไม่หยิบ เดี๋ยวบั๊กอีกแล้วตูบั๊กอีกแล้ว เอออะไร อะไร อะไรวะเนี่ย เอ้า อยู่ดีๆ อยู่ดีๆก็ได้เฉย โอ้อันตรายมาก ไอการเล่นแบบนี้อันตรายมาก ฮะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอันตรายว่ะ เออเติมก่อนนะนึง มันจะบั๊กอะไรนักหนาชีวิตเนี้ยฮะ ชีวิตพี่จะบั๊กอะไรนักหนา โอเคสิบลิตร เอ่อมีอะไรกินไหมเนี่ยเห็นไหมแป๊บแป๊บหิวแล้ว หิวเพราะโดนบั๊กเนี่ยบ้าบอที่สุดมีอะไรกินอีกไหมเนี่ยไม่มีอะโอเค แค่นี้แหละ รู้เรื่องปึ๊บปิดปึ๊บ ปิดประตูนี่เออปิดฝาถังหน่อย เฮ้ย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 เอาอีกแล้ว เมื่อกี้ตูไม่เน้นหรอโอเคไป ไปลุย ไปแล้วนะจ๊ะตัวเอง ไม่ได้มีอะไรนะโอเค ไปแล้วล่ะ เจอบั๊กนิดหน่อยไม่เป็นไรเฮ้ยข้างหน้ามีบ้านแฮะ โอเคใช้ได้ เดินทางกันแบบนี้เลยดีกว่า เฮ้ยบ้านข้างหน้าดูมีความหวัง ดูมีอนาคตเดี๋ยวแป๊บนึงกันแป๊บนึงจอดดีๆทำเลดีๆแป๊บเบรกปึ๊บดับเครื่องอะไรวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรอะ อะไรอยู่ดีมันขึ้นมาบนหลังคาได้ไงวะ เดี๋ยวนะ อะไรอะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะเล่นอะไรวะเนี่ย โอ้นี่ไงโอ้ยเป็นความรถว่ะ อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ โอ้ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ อะไรวะเนี่ย ไปก่อนไปก่อนไปก่อน มันอยู่ข้างบนใช่ไหม ไอ้ยักษ์อยู่ข้างบนยักษ์อยู่ข้างบน อะไรวะเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย ไอ้นั่นตัวอะไรวะ เดี๋ยว ไอ้ยักษ์ยังอยู่บนรถเลยอะ ไงดีวะ เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยว ดับเครื่องไม่ได้อีก เป็นบ้าเลยเนี่ย กดไม่ได้อีก โอ้โหโคตรบั๊กอะ โคตรของโคตรบั๊ก อันไปก่อนแล้วกัน ถ้าอย่างนี้ตูก็ไปก่อนปะ อ่ะไปไปไป เอาอะไรวะ อะไรเนี่ย ไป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  อะไรเขาวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนอียักษ์อียักษ์ไอ้ยักษ์ยังยืนอยู่บนรถ โอ้อะไรคว่ำอีกแล้ว โอ้ยไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์มันโหดว่ะ ไอ้ยักษ์มันโหดมากเลยอะทุกคน เออนั่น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  มันจะคว่ำรถว่ะทุกคน โอ้ยนั่นคว่ำรถอีกแล้วเอ้ย อะไรวะเนี่ย ยังอยู่วะเนี่ยไอ้ยักษ์อยู่วะเนี่ยอยู่วะอยู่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 วิ่งหนีมันวิ่งหนีมันขับหนีก่อน ตอนนี้ขับหนีก่อน เออขับมาทิ้งไว้ทิ้งไว้ไกลนั่นแหละดีมาก ย้อนกลับไปนู่นก่อนอะไรวะเนี่ยไอ้ยักษ์ เออเอ็งอะอยู่นู่นไปเลย พี่จะไปตรงนี้เดี๋ยวก่อน ไม่ต้องตามมันนะ บอกให้ โอ้โหไอ้ยักษ์ไอ้โหด เฮ้ยไอ้ยักษ์โหดว่ะ มันคงไม่ตามมาแล้วมั้ง เออ ยากเอาการว่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง ไหนๆก็ไหนๆละ ขอนจอมพลัง มา ปึ๊บบึ้มก็ให้ไป ฮึบ สามตัวนี่ปึ้มให้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอะไรอะไร ตัวอะไร เฮ้ยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่โดนไว้โดน เอาวะ ทำไมถึกจังวะ นี่แน่ฟาดฟาดฟาดไป ตายแล้วเถอะโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันอึกถึกจังวะ อะไรเนี่ยเออตายได้แล้ว โอ้ โหก็จะตายเพราะคุณ เดี๋ยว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 ของไปเก็บก่อน ไม่มีแล้ว โอ้ยากอยู่นะ เอาโอเค ขับรถเข้าไปใกล้ก่อนแล้วกัน เจอหลายอย่างจังวะ อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมกลับรถเข้าไปใกล้ๆคลังก่อนแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมจะปิดคลิปแรกตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ น่าจะรอดได้สักพักแหละ โอเคปึ๊บจอดตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมปิดคลิปตรงนี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ไปก่อนดีกว่านะครับฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยเหมือนเดิม อ่ะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ